จัดการเรื่องเล็กๆ ไปถึงเรื่องใหญ่ๆ กับคุณโจ้ ฉวีวรรณ คงโชคสมัย ใน The Organice
สวัสดีค่ะ คุณกำลังฟัง The Organice Podcast ตอนที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ แล้วนะคะ วันนี้อยากชวนคุณเบรกจากเรื่องหนักๆนะคะ มาเป็นเรื่องการจัดการอารมณ์ด้วยการฟังเพลงกันดีกว่านะคะ โจ้ใช้ชื่อ episode นี้ว่าจัดการอารมณ์ด้วยการฟังเพลงอย่างเข้าใจนะคะ บอกกันเลยว่า episode นี้ได้แรงบันดาลใจจากการจัด Clubhouse ในช่วง เอ่อ สองสาม เดือนที่ผ่านมานะคะ ที่ Creative Talk เองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรายการ Morning Call ของพี่เก่งนะคะ หรือว่า The Organice ของโจ้เองที่ไปลองจัดใน Clubhouse นะคะ ก็ทำให้เจอผู้คนมากมายนะคะ โดยเฉพาะกลุ่มหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ ก็คือกลุ่มนักดนตรีแล้วก็ เอ่อ นักจิตบำบัดนะคะ รวมไปถึงนักจิตวิทยานะคะ ที่เป็นอาจารย์หรือแม้แต่ เอ่อ เอ่อ คุณหมอนะคะ ต้องใช้คำว่าเป็นคุณหมอเลยนะ คุณหมอที่ใช้เพลงนะคะ ช่วยบำบัดความเจ็บปวดที่เกิดจากการรักษาโรคมะเร็งนะคะ คือโรคมะเร็งเนี่ยเป็นโรคที่ เอ่อ ต้องใช้กำลังใจกำลังกายเยอะมากเลยนะคะ บาง บางความเจ็บปวดเนี่ยไม่สามารถบรรเทาความเจ็บปวดด้วยยาได้ต้องใช้ เอ่อ หลายๆเรื่องช่วย ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของเสียงเพลงนั่นเองนะคะ ก็เลยทำให้ได้เข้าใจนะคะ วิธีการทำงานของเพลงนะ ว่ามันมีการทำงานทั้งเรื่องของเนื้อร้องแล้วก็ทำนองนะคะ ที่จะช่วยทำความเข้าใจกับตัวเราได้มากขึ้นนะคะ ก่อนที่จะเข้าไปถึงเนื้อหาของ episode นี้นะคะ เดี๋ยวแอบเล่าให้ฟังนิดนึงว่าเป็นเรื่องที่ได้ตกตะกอนจาก session ที่ร่วมกันจัดกับคุณหมอเอิ้นพิยดานะคะ แล้วก็คุณหมอหนึ่งนะคะ ที่เล่าให้ฟังว่าเป็น เอ่อ นายแพทย์จากทางขอนแก่นนะคะ ที่ใช้ดนตรีในการบำบัดความเจ็บปวดกับผู้รักษาโรคมะเร็งเนี่ยนะคะ เอ่อ คุณหมอหนึ่งให้ ให้คำนิยามแบบนี้ค่ะ เนื้อเพลงเนี่ย เอ่อ เป็นเพื่อนเราในเรื่องของการอธิบายสิ่งต่างๆนะ เนื้อเพลงคือบอกเนื้อหานะ แต่ว่า เอ่อ ดนตรีนะคะ ก็คือเสียงเพลงเนี่ย ที่อาจจะเป็นเสียง backing track หรืออะไรพวกนี้นะคะ เป็นสิ่งที่ทำให้เราเข้าใจถึงอารมณ์ อารมณ์ที่เพลงนั้นๆต้องการถ่ายทอดนะคะ มันก็เลยมีลักษณะหนึ่งที่คุณอาจจะเคยได้ยินบ่อยๆ ก็คือการ cover เพลง อืม เนื้อหาเดิมเลย แต่เวลาที่ร้องโดยผู้หญิงกับผู้ชายแตกต่างกัน ร้องโดยสไตล์แจ๊ส สไตล์ป๊อป สไตล์บลูส์ต่างกัน อืม บลูส์จะให้ความรู้สึกหม่นๆหน่อย แต่ถ้าแจ๊สก็จะให้ความรู้สึกสวิงสวาย <laughs> ใช้คำนี้ เป็นความรู้สึก เอ่อ ที่ร่าเริง สดใสนะคะ หลายๆรูปแบบมีความสนุก มีความคาดเดาไม่ถูกเนอะ แจ๊สจะเป็นอย่างนั้น แล้วก็ป๊อปก็จะเป็นความรู้สึกที่สดใสนะคะ แล้วก็ชัดเจนว่า เอ้ย เออ ต้องการพูดในเรื่องอะไร ป๊อปก็จะเข้าใจได้ง่ายแบบนั้นนะคะ อืม ทีนี้เมื่อเรารู้แล้วว่าทั้งเนื้อร้องและทำนองทำหน้าที่แตกต่างกันนะคะ แล้วมันเป็นเพื่อนเราได้ด้วยนะคะ ซึ่งการเป็นเพื่อนเราเนี่ยก็จะช่วยให้เราจัดการอารมณ์ได้ คุณสังเกตไหมเวลาคุณอยู่กับเพื่อนนะคะ ก็จะมีเพื่อนที่ให้ความมั่นใจคุณได้ เพื่อนบางคนก็เป็นคนที่คอยปลอบคุณเป็นนักฟังที่ดี เพื่อนบางคนก็จะเป็นคนที่ ปลอบอย่างหนักหน่วง ปลอบโดยการแบบ เอ้ย สู้ตาย หรืออะไรอย่างเงี้ย เพื่อนบางคนก็จะปลอบแบบ อืม ฉันเข้าใจเธอ ฉันจะอยู่เป็นเพื่อนเธอ หรืออะไรอย่างเงี้ย ก็จะแตกต่างกันนะคะ ดังนั้นวันนี้โจ้ลองรวบรวมมาทั้งหมด ห้า แนวเพลงนะคะ ที่จะทำให้คุณฟังเพลงแล้วก็เข้าใจอารมณ์ จัดการอารมณ์ แล้วก็เข้าใจตัวเองได้ด้วยนะคะ มาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ เพลงแบบที่หนึ่งนะคะ ก็คือเพลงที่มีเสียงเบสหนักๆนะคะ เพลงที่มีเสียงเบสหนักๆช่วยอะไรคุณได้นะคะ เพลงที่มีเสียงเบสหนักๆเนี่ยจะช่วยเพิ่มความมั่นใจให้คุณได้นะคะ จากการศึกษาของ MyLab International นะคะ ซึ่งเป็น เอ่อ lab ที่เขาพยายามศึกษาเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของเรื่องเพลงกับเรื่องจิตใจนะคะ เขาก็ระบุไว้เลยนะคะ งานศึกษาของเขาระบุเลยว่าเพลงที่มีเสียงเบสเป็นหลักนะคะ จะทำให้มีท่วงทำนอง แล้วก็ความหนักแน่นของดนตรีเนี่ยเป็นเนื้อหาหลักของเพลงอืมนะ เนื้อเพลงก็ส่วนหนึ่ง แต่ว่าท่วงทำนองนะคะ เอ่อ ความหนักแน่นเนี่ยจะกลายเป็นเนื้อหาหลักของอารมณ์ของเพลงนั้นๆที่จะถ่ายทอดออกมานะคะ เบสเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นตามนั้นเลยค่ะ ก็ถ้าเป็นกีตาร์ก็เป็นกีตาร์เบสนะคะ หรือว่าถ้าเป็นเครื่องดนตรีที่มีเบสอยู่ เอ่อ เสียงความทุ้มความแน่นเหล่านี้นะคะ ก็จะช่วยกระตุ้นให้คุณมีพลังนะคะ ระหว่างการทำงานได้ดีนะคะ แล้วก็สร้างอารมณ์สนุกด้วยนะ สร้างอารมณ์ตัวเบสเนี่ยมันสร้างอารมณ์ให้คุณมีความรู้สึกสนุก และอดใจรอทุกครั้งที่เบสต่อไปกำลังจะมาอืม ดังนั้นมันก็เลยจะกระตุ้นนะคะ การทำงานในด้านของความคิดนะคะ ขณะเดียวกันนะคะ ในขณะเดียวกัน ดนตรีที่มีเสียงเบสหนักๆนะคะ ถ้าคุณฟังก่อนเริ่มประชุมนะ จะช่วย ช่วยสร้างความมั่นใจ สร้างความฮึกเหิมให้คุณได้ วันนั้นที่โจ้ลองพูดเรื่องนี้ใน Clubhouse นะคะ มีคน เอ่อ ยกตัวอย่างเพลง สอง เพลง ซึ่งช่างแตกต่างกันเหลือเกินนะคะ คนหนึ่งก็ยกตัวอย่างเพลง เอ่อ Final Countdown อืม น่า น่าจะคุ้นชินกันใช่ไหมคะ ถ้า ถ้าไม่เคยฟังลองเสิร์ชดูได้ กับอีกเพลงหนึ่งเพลงพระเจ้าตาก ของคาราบาวนะคะบอกหืมเปิดมานี่แบบเสียงกีตาร์มาเลยแนวแนวแนวแล้วก็แบบมีเสียงเบสมาด้วยกันนะคะฮึกเหิมหนูใช้ฟังก่อนเข้าประชุม ได้เลยค่ะ <laughs> ก็เป็นตามสไตล์เนอะก็คือเพลงที่มีเบสหนักๆจะสร้างความมั่นใจให้คุณได้นะคะ ต่อมาเพลงลักษณะที่สองนะคะ ก็คือจะเป็นเพลงที่มีดนตรีเป็นลักษณะของเสียงธรรมชาตินะอ่าดังนั้นแล้วเนี่ยก็มักจะไม่มีเนื้อร้องนะคะ แต่ว่าจะเป็นทำนองไปเลย แล้วก็บางทีอาจจะเป็นลักษณะที่ไม่ได้มีเมโลดี้ชัดเจนนะคะ แต่เป็นเอ่อเพลงที่ปล่อย pattern ยาวๆไปเลยนะคะ การฟังเพลงที่มีเนื้อร้องนะคะ อาจจะทำให้คุณเสียสมาธิได้นะคะ ถ้าใครที่กำลังทำงานที่ต้องใช้สมาธิสูงเนี่ย แล้วก็ใช้เวลานานๆนะ นักวิจัยจากสถาบัน Rensselaer นะคะ Polytechnic Institute นะคะ พบว่าการฟังเสียงธรรมชาติระหว่างทำงานนะคะ จะช่วยให้คุณมีอารมณ์ดีแล้วก็มีสมาธิยิ่งขึ้นนะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะ การฟังดนตรีที่มีเสียงธรรมชาติหรือว่าเสียงธรรมชาติเปล่าๆเลยนะ เสียงคล้ายๆ เอ เอส เอ็ม อาร์ ไหม <laughs> แต่เป็น เอ เอส เอ็ม อาร์ ที่แบบเป็นเสียงธรรมชาติเลยนะคะ ทำให้กระบวนการทางความคิดของคุณเนี่ยทำงานได้ดีขึ้น มีสมาธิมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ แล้วเขาก็บอกว่ามันส่งผลให้คุณเนี่ยมีความพึงพอใจในการทำงานของตัวเองมากขึ้นด้วยนะ โดยเฉพาะเสียงธรรมชาติเนี่ยนักวิจัยแนะนำนะว่าจะเหมาะกับการทำงานที่ต้องใช้สมาธิมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นเสียงน้ำในลำธารนะคะ หรือโจ้เห็นบางออฟฟิศนะเอาตู้ปลาไว้ในออฟฟิศเนี่ยเพื่อที่จะให้มีเสียงของออกซิเจนนะคะ ออกซิเจนที่เอาไว้ใส่น้ำอย่างเงี้ยนะคะทำให้น้ำไม่ไม่เสียทำให้น้ำมีออกซิเจนเพียงพอสำหรับปลาเนี่ยเขาบอกว่าเขาตั้งใจเพื่อให้ทีมเนี่ยได้ยินเสียงน้ำอยู่ตลอดเวลานะคะซึ่งก็จะช่วยให้มีสมาธิได้นั่นเองนะคะอ่าอันนี้ก็คือดนเสียงประเภทที่สองเสียงดนตรีประเภทที่สองก็คือเสียงดนตรีที่เป็นลักษณะของธรรมชาตินะคะ ต่อมาลักษณะที่สามนะคะก็คือเป็นเพลงป๊อปนะคะโอ้โจ้รอ รอคำนี้มานานว่าเมื่อไหร่จะมีเพลงป๊อปสักทีนะคะเพราะว่าอยู่ใน playlist เยอะมากเลยเพลงป๊อปเพลงป๊อปนะคะที่มีจังหวะสนุกสนานนะคะจะช่วยทำให้คุณรับข้อมูลได้ดียิ่งขึ้นนะคะเพลงป๊อปที่มีจังหวะสนุกสนานนะคะเป็นแนวดนตรีที่ได้รับการ รับรองนะคะจากสถาบันเดิมนะคะสถาบันเอ่อ MindLab นั่นเองนะคะบอกว่าช่วยให้ผู้ที่ทำงานนะคะมีการรับข้อมูลต่างๆได้ดีขึ้นถึง ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อ่าการรับข้อมูลนะพอคุณมีเอ่อความรู้สึกสนุกสนานคุณจะรับข้อมูลได้ดีขึ้น ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับคนที่ไม่ได้ฟังอะไรเลยระหว่างทำงานนะคะ ดังนั้นนะคะเอ่อการฟังเพลง ในช่วงที่คุณแบบเออนึกอะไรไม่ออกแล้วอยากจะเอาข้อมูลเข้าไปเนอะนึกอะไรไม่ออกแล้วก็หาข้อมูลใหม่ๆแล้วอยากจะซึมซับข้อมูลนั้นเข้าไปให้ได้มากคุณลองฟังเพลงป๊อปนะคะจะทำให้คุณรับข้อมูลได้ดียิ่งขึ้นนะคะแล้วก็มีงานวิจัยเพิ่มเติมอีกนะว่าเพลงป๊อปเนี่ยช่วยทำให้คุณรู้สึกผ่อนคลายสามารถลดความผิดพลาดในการสะกดคำระบุมาเลยนะความผิดพลาดในการสะกดคำเนี่ยจะลดลงถึง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะดังนั้นใครก็ตามที่ต้องจัดการกับข้อมูลจำนวนมากๆหรือว่ากำลังจะต้องเรียนอะไรเพื่อที่จะเป็นความรู้ใหม่แล้วจดจำเข้าไปเพลงป๊อปที่มีจังหวะสนุกสนานจะช่วยคุณให้รับข้อมูลได้ดียิ่งขึ้นแล้วก็สะกดคำได้ผิดน้อยลงด้วยนะคะ มาแนวเพลงที่สี่นะคะก็คือแนว ambience นะคะแนว ambient นี่ใกล้เคียงกับเสียงดนตรีธรรมชาติเนอะแต่ว่าเจ้าแนว ambient เนี่ยมันมีมากมากกว่าแค่เสียงธรรมชาตินะคะบางทีก็อาจจะเป็นเสียง environment ต่างๆนะคะซึ่งบางทีอาจจะเป็นเสียงในห้องนะคะเสียงเสียงโถงต่างๆนะคะมันจะเป็นตัวช่วยที่ดีนะที่ทำให้เรากลับมา on track มากยิ่งขึ้นนะคะจะช่วยให้สมองของเราปลอดโปร่งนะคะเมื่อต้องเจองานโหดงานหินเนาะบางทีเสียง ambience ที่จะช่วยให้คุณจินตนาการไปว่าคุณอยู่ในที่ต่างๆเนี่ยจะทำให้คุณรู้สึกเพลิดเพลินในงานนั้น ถึงแม้ว่างานนั้นมันจะยากก็ตามนะเอออันนี้ก็ต้องลองเลือกดูนะว่าจะเป็นเสียงอะไรคือบางทีอาจจะเป็นเสียง ลมนะคะเสียงเหมือนแบบอยู่ในเอ่อ สถานที่ที่คุณมีการสวดมนต์หรืออะไรแบบนี้ก็มีนะคะบางคนก็จะบอกว่า ambient บางครั้งอยากจะได้ pattern ของเสียงที่สม่ำเสมอแค่นั้นเองนะคะแต่จะต่างจากเสียงดนตรีธรรมชาตินะตรงที่เสียงเสียงธรรมชาติมันจะเดา pattern ไม่ได้แต่เสียง ambient เนี่ยมันจะเดา pattern ได้นะคะที่เขาต้องการเพื่อที่จะทำให้คุณเพลิดเพลินกับงานที่โหดงานที่หินอยู่นั่นเองนะคะมันทำให้คุณรู้สึกแบบผ่อนคลายในการที่จะควบคุมแล้วก็เดาคาดเดาได้ คุณกำลังทำสิ่งที่คาดเดาไม่ได้แต่เพลงอ่ะเป็นสิ่งที่คุณคาดเดาได้ว่าเดี๋ยวคุณจะได้ยิน pattern อะไรต่อนะคะ มาสุดท้ายนะคะ pattern ที่ห้านะคะก็คือรูปแบบเพลงแบบ epic นะคะ epic music นะคะก็คือ epic เนี่ยจะให้ความรู้สึกฮึกเหิมเนาะ คล้ายๆกับที่น้องที่เป็นตัวอย่างในข้อแรกนะคะที่บอกว่าหนูฟังเพลงเบสหนักๆนะแต่ว่าจริงๆเพลง epic นะคะเป็นลักษณะของเพลงปลุกใจนะคะเสริมพลังเนาะส่วนใหญ่เพลงเหล่านี้นะบางทีก็เป็น Original Soundtrack ของ หนังที่เป็นหนังแอคชั่นนะคะหรือว่าจะเป็นหนังย้อนยุคที่ใช้ต่อสู้เนาะเพลงที่เขากำลังจะออกรบเนี่ยอันนี้ก็จะเป็น epic เลย ฮึกเหิมเหมือนซีนนั้นในแอคชั่นนั้นๆนะคะพอเวลาเราได้ยินเสียงนี้อื้อหือจำได้ละเป็นส่วนหนึ่งของ Pirate of the Caribbean นะโอ้อันนี้เป็นเพลงจาก สไปเดอร์แมน อืม อันนี้เพลงจากซูเปอร์แมน หรืออะไรเงี้ยนะคะ ก็จะทำให้คุณรู้สึกฮึกเหิมตามจังหวะเหล่านั้นได้ด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองนะคะ เอาล่ะ ครบถ้วนค่ะ ทั้งหมดมี ห้า รูปแบบนะคะ มีเพลงเสียงเบสหนักๆนะคะ ทำให้คุณ เอ่อ เพิ่มความมั่นใจนะคะ เสียงธรรมชาติทำให้คุณมีสมาธิในการทำงานนะคะ เพลงป๊อปสนุกสนานทำให้คุณรับข้อมูลได้ดียิ่งขึ้น แล้วก็ เอ่อ สะกดผิดน้อยลงนะคะ แนว Ambience ทำให้คุณกลับมา on track นะคะ ทำให้สมองปลอดโปร่ง เวลาเจองานยากๆ ให้ลองหา Ambience ฟังนะคะ ก็สุดท้ายเพลง Epic ช่วยคุณฮึกเหิม อืม เติมไฟในการทำงานได้เป็นอย่างดีนั่นเองนะคะ ครบถ้วนนะคะสำหรับ episode นี้ episode ที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ จัดการอารมณ์ด้วยการฟังเพลงอย่างเข้าใจนะคะ จนกว่าจะพบกันใหม่ใน The Organice episode หน้า วันนี้ลาไปก่อนนะคะ โจฉวีวรรณ คงโชคสมัย Managing Director บริษัท อาร์ จี บี เจ็ดสิบสอง และบริษัท Creative Talk สวัสดีค่ะ